สวัสดีแฟนมวยปล้ำที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Seth Rollins Elite 45 นะครับ วันนี้ฮะ พิเศษหน่อยคือไม่ใช่ตัว custom นะฮะวันนี้ เป็น Elite 45 ฮะ Seth Rollins ครับ ตัวนี้สวยมากผมบอกเลยสวยกว่า Seth Rollins ตัวที่ผ่านๆมา คือ อันนี้เป็นตอนน่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็น Summer Slam ปี 2014 นะฮะถ้าจำไม่ผิด เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ แล้วก็รีวิวเลยวันนี้ <laughs> เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนแล้วกัน นี่ขยับกัน กล่องก็จะเหมือน Elite ปี 2016 นะ มันก็จะเป็นสีแดงๆ นี่ครับ มี Roman Reigns Bubba Ray D-Von เนี่ยเป็น Dudley Boyz ฮะ แล้วก็ Lex Luger แล้วก็ William Regal นะฮะ สมัยตอนอยู่ WCW นี่คือกล่อง กลับมาที่ Seth Rollins ตัวนี้เป็นเข็มขัดแบบใหม่ด้วย รู้สึก เข็มขัดนี้แบบเก่าจะเป็นยาง เป็นยางทั้งเส้นเลย ไม่มีนูนๆออกมา ผมไม่มีแบบให้ดู น่าจะเป็นอย่างนั้นไปหาดูกันได้ เนี่ย อย่างแรกที่เขาแถมมา เข็มขัด WB เส้นปัจจุบัน ที่ตอนนี้ AJ Styles ได้อยู่ อันนี้คืออย่างแรก เข็มขัด Mattel ทำสวยมากครับ สวยอยู่แล้ว เชื่อไหมผมมีเข็มขัด Mattel แค่2เส้นเอง มี NXT แล้วก็ WWE อย่างที่สอง นี่ฮะ อย่างที่สอง ถอดได้ไหมถอดได้ครับผม เดี๋ยวถอดให้ดู ถอดยากนิดนึง นี่ก็ตัวเปล่าๆ Seth Rollins นี่ ชุดเหมือนชุดพวกชุดเกราะชุดมาสค์ไรเดอร์ ไม่ใช่มาสค์ไรเดอร์เลย พวกขบวนการ5 4อ่ะ Seth Rollins นี่ตัวเปล่าๆแหละ ผมว่าทำออกมาได้สวยมาก ดูหน้าเลย หน้ากวนๆ ยิ้มเหมือนตัวจริงมากนะ Articulation ก็ เหมือน Elite ทั่วไปเลย ผมไม่ทำให้ดูนะ <laughs> ก็มันเหมือน Elite ทุกรุ่นนะเหมือนกันแหละ ให้ดู detail นี่มีรอยสักด้วย ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะ ใครรู้ก็เม้นบอกได้ นี่คือ Seth Rollins Elite 45 นะครับ ที่ผมเอานำมารีวิวให้ทุกคนดูวันนี้ ก็ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม ขออย่างเดียวอย่ากด Dislike ก็พอ แล้วเราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยฮะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ